ครับผมมาแล้วครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับมาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องผมจะพามาเบิงนะครับ สวนไม้ป่านะครับกลาง อ่าป่ายางพารานะครับพี่น้อง อ่าต้นนี้นะครับเป็นหยังผมคือมาถ่ายให้เบิงนะครับ เนื่องจากว่านะครับพี่น้อง ต้นไม้พวกนี้นะครับ อนาคตอาจจะเป็นป่าแล้วก็แทนต้นยางนะครับเพราะว่าอนาคตอาจจะได้โค่นยางลง นะครับ เราจะได้ไม้ป่านี่นะครับ ก็คือ บ่ต้องเสียเวลาครับบ่ต้องเสียเวลามาปลูกใหม่เนาะ นี่คือข้อดีนะครับพี่น้อง อยู่นี่ก็จะปลูกหลายอย่างนะครับเพราะว่าจะเป็น ตะเคียนแล้วก็ไม้ยางนาประดู่นะครับ อ่าหลากหลายอย่างเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้อายุได้หนึ่งปีครับเต็มขวบนะครับพี่น้องเบิ่งทีละ ต้นไม้ซื้อมาแค่ต้นละห้าบาทเจ็ดบาทนะครับพี่น้อง นี่ครับ หนึ่งปีนะครับพี่น้อง อ่าต้นก็ ต้นก็ใหญ่นะครับตอนซื้อมานะครับห้าบาทเจ็ดบาทนี่ ถือว่าต้นใหญ่ นะครับตอนนี้สูงท่วมหัวไปแล้วผมเบิ่งทีครับพี่น้อง หนึ่งปีนะครับนี่ปลูกระยะ หนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรเลยนะครับ มันก็ใหญ่อยู่นะครับพี่น้อง ซื้อนำ ร้านนะครับขายต้นไม้นะครับ มา ยอมรับว่า ก็ยัง <laughs> กำลังเจริญเติบโตครับผมทดลองปลูกโซนแรกก่อนนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นก็ได้เอามาปลูก นะครับก็คือแซมฝั่งทางพุ่นนะครับก็จะอายุไล่เลี่ยกันนะครับฝั่งทางนู้นนะครับพี่น้อง นี่ต้นนี้งามแฮงครับพี่น้อง ต้นละห้าบาทเจ็ดบาทนะครับนี่ หรือมัน สมบูรณ์หรือจังใดก็บ่ฮู้นะครับก็ต้องสมบูรณ์แล้วเนาะ ครับ อีกบ่กี่ปีครับคาดว่าน่าจะได้เก็บเห็ด อ่า เพราะว่าตอนนี้เขากำลังแข่งขันกันอยู่นะครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆครับอายุครบหนึ่งปีแล้วนะครับพี่น้อง บ่แน่นะครับพี่น้องพุ่นเบิ่งติล่ะ ซ้ำแขนผมเลยนี่ ปลูกทิมๆทุ่มๆครับ อ่า ปีนี้นะครับปีสิจะมาฮอดนี่ก็คือ หน้าแล้งนี่นะครับ บ่ได้รดน้ำแล้วนะครับพี่น้องไม่ได้รดน้ำเลยครับพี่น้องคือปล่อยได้แล้วครับพี่น้องเบิ่งแต่ต้นเขา พึ่งพาเจ้าของได้แล้วนะครับ อ่าก็คือปล่อยได้เลย บ่ต้องห่วงว่าเขาจะตายนะครับ อีก สองสาม ปีนะครับน่าจะสูง ท่วมต้นยางโอ้แมงภูมาเสียนี่ นะครับ นี่คือสวนป่านะครับ ปลูกเมื่อต้นฝนนะครับพี่น้อง ต้นฝนตอนนี้ก็ จะเบิดฝนแล้วนะครับกำลังจะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่ครับ สูงยาว ปลูกที่ก็ได้เปรียบก็คือเขาได้ปลูกได้หลายนะครับ ปลูกได้หลายต้น อ่าแล้วก็ได้ต้นที่สูง ถามว่าต้นมันแค่มันหน่อยบ่พี่น้องเบิ่งเอานี่ต้นไม้ปีหนึ่งผมซื้อมาต้นละห้าบาทกับเจ็ดบาท นะครับ อ่าบ่ถึงสิบบาทนะครับพี่น้อง ต้นกับใหญ่นะครับ ตอนซื้อมา สมบูรณ์อยู่ โอ้เบิ่งดีครับนี่ หดน้ำปีแรกครับหลากสายหด ไอ้หลากสายหด หดอาทิตย์ละ หนึ่งเทือครับ เมื่อก่อนผมเอาเฟืองมาใส่นะครับพี่น้อง ไก่กระเคียนะครับโอ้ยุง ในป่าต้องมียุงนะครับจักหน่อย ไก่ก็มาเคียออกเบิดนะครับมันก็ดินก็แห้งก็เลยได้ หลากสายหด ทุก อาทิตย์ละหนึ่งเทือครับพี่น้องเบิ่งเดียว กำลังงามๆเลยครับ ใบกำลังอ่อนๆก็มีครับแตกยอด แตกยอดตลอดครับพี่น้องยางนานี่เป็น ไม้ที่บ่ พัดใบนะครับพี่น้อง จะอยู่จังสี่ละครับ เห็นบ่ครับผมปลูกเมตร หนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรนะครับ เขาก็ ออก มาจังสี่ละครับพี่น้อง งาม สวยนำ มันจักหน่อยนะครับมันก็จะมีแต่พวกยางนา มันก็จะห่มนะครับพี่น้อง ห่มลมลื่น นี่ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ อู้ น่าจะสามสี่ห้าเมตร แล้วครับพี่น้องเบิ่งจ้ะแต่ละต้น มีหลายอย่างนะครับพี่น้อง สูงดี ตัวนี้ก็จะเป็นประดู ประดูก็มีครับพี่น้อง ปลูกผมก็ฝัง ทิมไว้ซื่อๆนะครับพี่น้องได้เบี้ยพันธุ์มากอะ อ่าเฮาก็มาขุดหลุม แล้วก็ปลูกปลูกไปธรรมดา อ่า บานที่นี่ เฮาก็ค่อยหดน้ำเอาครับพี่น้องไม้ป่าถ้าหดน้ำยามแล้งนะครับช่วงหน้าแล้งถ้าได้หดน้ำปั๊บนี่ เขาจะ อ่า เจริญเติบโตเร็วครับ ตัวนี้ผมปลูกที่หลังครับนี่ ตัวนี้ปลูก สาก็อยู่ประมาณสี่เดือน ก็สิบ่สูงซ้ำพวกอยู่ข้างบนนะครับ อยู่ฝั่งทั้งฝั่งทั้งบนฝั่งนี้ สองสามแถวนี้ เพิ่งเอามาปลูกครับ นี่ครับพวกซื้อมาใหม่นะครับ เบี้ยละเจ็ดบาทห้าบาทนะครับนี่ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ ต้นยางนานะครับพี่น้อง ประมาณ สูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับตอนซื้อมาปลูกนี่ครับ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานครับเพื่อเจ้าของได้ใส่น้ำละ ตัวนี้ตัดหญ้าออกมาเพราะท่านได้เอาคือออก ตัวนี้ปลูกช้ากว่าโตนั่นอยู่ประมาณสี่เดือน ก็สิ บ่สูงปานใดครับ แต่ก็ซ้ำนี่ปีหน้า นะครับแรงนี่ก็บ่ได้เอ้า <laughs> จ่อย โอ้ ปีหน้านะครับ ปีหน้าก็จะคงจะบ่ได้รดน้ำแล้วครับพี่น้อง อ่าก็คือจะ ปล่อยได้แล้วนะครับเฮาก็จะมีเวลาไป เฮ็ดงานอย่างอื่นนะครับพี่น้องไปปลูกสวนอื่นนะครับได้เลย สบายครับ เดี๋ยวผมพายางขึ้นไปเบิ่งข้างบนนำ มีไม้หลายอย่างครับพี่น้อง ปลูกไม้ป่านะครับก็ดีอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง ถ้ามันใหญ่ขึ้นมานะครับพี่น้องมันบ่หกเด้ ถ้าปลูกจังสิมันจะบ่หกนะครับมันจะเป็นแถวแล้วก็ต้นไม้จะคุ้มจะมีแต่ อ่า พื้นซื่อๆนะครับหญ้าก็จะบ่ได้ตัดอีกแล้วนะครับพี่น้อง หญ้าเยอะนี่สิบ่ได้ตัดแล้ว เฮาก็สิ ถ้าเก็บเห็ดแล้วครับพี่น้องบัดนี้ คันแม่นเป็นแบบความคิดเด้ เห็ดต้องออกแน่นอนครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของเขา ที่ต้องเกิดในป่า อยู่นี่ผมนะครับใส่เสื้อนะครับ มีการใส่เสื้อเห็ดไว้นำ นี่ครับไม้ป่า แถวนี้กำลังแซมปลูกครับ ถือว่า ดีอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าก็บ่ได้ลงทุนหลายลงทุนทีเดียวดูแลง่ายดูแลแค่ปีเดียวปีที่สองก็ปล่อย ปล่อยไว้เลย เบิ่งได้ครับนี่ ตัวนี้ผมซื้อมาห้าบาทนะครับตัวนี้เป็นต้นกระบาก ตอนนี้สูงได้หลายเมตรแล้วครับพี่น้อง นี่ เบิ่งเด้อ สีแซมหลายใหม่นะครับบ่มีแต่ยางหน้ายางเดียว มีหลายชนิด นี่ครับกระบาก อ่า สวนป่านะครับนี่สวนป่า เบิ่งเด้อครับนี่กำลังสิเป็นโฮมครับเมื่อก่อนนี่หญ้านี่โอ้หลายแห่งครับพี่น้อง บ่ต้นแตะสิตัดนะครับอาทิตย์ละเทื่อ นะครับเดือนละเทื่อไปจังซั่น เดี๋ยวนี้ สองสามเดือนนะครับตัดทีนึง ก็ มันก็เห็นว่าครับพี่น้อง หญ้าคานะครับพี่น้องพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งหญ้าคานะครับ หญ้าคานี่จะตายลงไปเองโดยอัตโนมัติเลย อืม จะเหลือแค่มาลอมมาแลมอีกปีหน้าปีหยังนี่ก็เสร็จครับนี่ ถือตัดถือหยังลงไปแน่ นี่แหละครับขอดีนะครับ การปลูกป่านะครับมันก็ได้ประโยชน์หลายแล้วก็เฮ็ดให้เฮาง่ายสบายแล้วก็อนาคตนี่ บ่แน่นะครับพี่น้องเพื่อไม้ป่าของเฮานี่อาจจะเป็น เขาเอิ้นว่าหยังนะเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือเฮ็ดอิหยังก็ได้นะครับพี่น้องในอนาคตเด้อ นี่ก็ พอปลูกไว้ตั้งแต่ยามเฮามีแห้งเนาะ เพราะว่ามื้อใดเฮา คิดได้ก็ลงมือทำตัวนี้ก็ อ่าสักวันหนึ่งมันเจริญเติบโตมาจังสีมันก็ชื่นใจเด้อครับพี่น้องบ่ได้ไปเมื่อยนำมันแล้วมันก็ เหมือนกับมีคนงานเพิ่มขึ้นทำงานให้กับเฮาทุกมื้อทุกเว้นทุกเช้านะครับเฮานอนหลับเขาก็ยังทำงานนะครับ ยัง หาอาหารเจริญเติบโต พอต้นเขาใหญ่แล้วจักสิบยี่สิบปี เฮาก็ อ่ามาตัด นะครับเอาไปใส่งานได้ หรือบ่จะขายก็ได้ครับพี่น้อง นี่แหละครับเราต้องคิดไว้หาจัดโซนครับผมก็จัดโซนเพื่อมีไม้ป่าไว้นะครับ จักร้อยสองร้อยต้นไว้นะครับภายในสวน นะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นพะยุงครับเบิ่งเจ้า โตเร็วครับพี่น้องพี่น้อง พะยุง สี่เดือนกว่า เนี่ย สูงสิท่วมหัวแล้ว แต่ละต้นเบิ่งเดียว มีแต่รุ่น หลอดตายเบิดแล้วครับพี่น้องการตัดหญ้าก็บ่ได้ต้องกลัวว่าสิตัดถือต้นไม้แล้วครับพี่น้อง ต้นใหญ่เฮาแนมเห็น การบริหารจัดการก็จะง่ายขึ้นนะครับ อ่า ถ้ารอเบิ่งเห็ดครับพี่น้องว่ามันจะเป็นจังได คันได้ผลก็มีเฮนะครับพี่น้อง อ่ามีแหล่งอาหารอยู่ในไกลๆเลยครับพี่น้องบ่ต้องไปหาเก็บเห็ด บ่ต้องตื่นแต่เช้านะครับ ตื่นยามใดก็ได้กินยามนั้นเพราะว่าอยู่ในสวนเฮาเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง สำหรับ อี พี นี้นะครับ ขอจบไปซ้ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามส่วนผู้ใดอยากได้พันธุ์ไม้นะครับพี่น้อง อ่าราคาถูกเดี๋ยวผมจะ มีนะครับ มีเบอร์ให้ จังไปโทรสั่งเอาหรือบ่ไปรับเองนะครับพี่น้อง ต้นไม้ก็งามเดี๋ยวผมเอามาทดลองปลูกแล้วปีหนึ่งก็โอเคนะครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้านะครับขอบคุณที่เขารับชมแล้วก็ติดตามครับผม